แล้วล่าสุด มึงดูนะโภคทรัพย์ ที่กูสะสมของกูมาอย่างดี มึงตั้งใจฟังนะระหว่างนี้กดซื้อของในตะกร้าด้วย ตั้งใจฟังนะ กูบอกว่ารถกูเนี่ยมันวิ่งเยอะ หินเอยอะไรเอยมันดีดขึ้นรถมันทำให้รถเนี่ยเป็นรอยเยอะมากสมัยกูเช่ารถนะมึงกูมัดจำรถนะหมื่นหรือสองหมื่นไม่รู้เขายึดมัดจำกูหมดเลย พอวิ่งแบบถูลู่ถูกกลางมากหินดีดหินกระเด็นแตกหมดสีเป็นอะไรหมด แอดมินหมีนี่แหละครับแต่ไปโทษไม่ได้หรอกเพราะมันต้องทำเวลา แล้วปรากฏว่า มี คนหนึ่งใจดีอนุเคราะห์ เมตตาเห็นการทำประโยชน์ของกู รับอาสาเป็นโรงเขาเป็นโรงงานเขาเองนะเป็นร้านอ่ะเขาจะเคลือบแก้วเซรามิกเขาเรียกนะ เลซิน
เลซิ่งครับ
เคลือบแก้วเลซินให้ฟรีทั้งคันจ้ะ อนุโมทนาด้วยเคลือบแก้วเลซินฟรีทั้งคันรถเมอร์เจสตี้ มูลค่าเกือบ สี่หมื่น บาท ฟรีทั้งคัน เคลือบให้เลยขอบคุณมากอนุโมทนาด้วย
พีแคร์
พี แค ร้านเคลือบแก้ว พี แค อยู่ที่ไหน
อยู่
รังสิตนครนายกค่ะ
รังสิตนครนายกร้านเคลือบแก้ว พี แค ร้านเคลือบแก้วรถยนต์ พี แค เอาใหม่ร้านเคลือบแก้วรถยนต์ พี แค
เอาใหม่
โอ๊ย
เอาใหม่ครับอาจารย์
ทำไมมันไม่ออก
ครับเอาใหม่ครับ
ร้านเคลือบแก้วรถยนต์ พี แค
อ่า
รังสิตปทุมธานี สามารถติดต่อไปเคลือบแก้วได้เพราะเขาอุตส่าห์อนุเคราะห์กูแล้ว เขาเคลือบให้ฟรีเลยขอบคุณร้านเคลือบแก้ว พี แค ด้วยรังสิตปทุมธานีที่อนุเคราะห์สงเคราะห์รถเคลือบแก้วมาเจตี้ของกูในการออกบรรยายธรรมเคลือบแก้วให้ฟรีมูลค่าเกือบ สี่หมื่น บาทเคลือบให้ฟรีเลยเคลือบแก้วเลซินขอบคุณมากๆเลยจ้ะ อนุโมทนาด้วยนะ มึงดูดิเมื่อมึงทำตัวดีทำตัวมีประโยชน์ทำอยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลให้ซื่อสัตย์บริสุทธิ์มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มึงดูกูดิคนจะค่อนแขวะ ดูถูกเหยียดหยามรังเกียจเดียดฉันใส่ร้ายป้ายสีบูลลี่สารพัด แต่คนเกลียดกูกลับไม่ได้อะไรดีๆในชีวิตเลย แต่กูที่โดนรังเกียจกลับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต กูถึงสอนมึงเป็นประจำว่าไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสนใจใคร ใครจะด่าดูลี่ดูถูกเหยียดหยามรังเกียจเดียดฉันปล่อยมันรังเกียจไปปล่อยมันดูถูกไปปล่อยมันรังเกียจไป สุดท้ายแล้วเมื่อมึงทำตัวดี เจริญเมตตาเผื่อเขา ปรารถนาดีกับเขา ทุกอย่าง จะส่งผลกับตัวมึงในทางที่ดีเสมอ มึงดูกูเป็นแบบอย่าง มึงดูกูเป็นแบบอย่างว่าเมื่อประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประโยชน์ใดๆในโลกนี้จะตกแก่ผู้ประพฤติธรรมเสมอ ขอให้มึงมั่นใจในกรรมดี ขอให้มึงมั่นใจในการกระทำดี พูดดี ทำดี คิดดี ให้มึงมั่นใจ กรรมดีนั้นจะส่งผลกลับมาในชีวิตมึงได้อย่างแน่นอน ขอฝากธรรมะปิดท้าย กลับไปปฏิบัติตัวเองให้ดีนะ มั่นใจในกรรมดี ลงมือทำ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา สร้างกุศลเจตนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ทำตัวเองให้ถึงพร้อม ตั้งใจในการปรารถนาดีกับคนอื่น อย่าปรารถนาร้าย มีเมตตาดับโทสะ มีเมตตาดับความโกรธความเกลียด มีเมตตาดับความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งใจในการทำความเพียรภาวนาเผากิเลส ละทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ พิจารณาปัญญาอย่างแยบคายตลอดเวลา มีความสงบเป็นที่ตั้งในปัจจุบันขณะ ใครจะว่ายังไงจะดูถูกจะนินทาว่าร้าย จะใส่ร้ายป้ายสี มึงทำดีตอบอย่างเดียว แล้วทุกอย่างจะวิ่งกลับมาหามึง มึงปรารถนาดีกับคนที่เกลียดมึง คนที่ดีกับมึงจะยิ่งปรารถนาดีกับมึง ใครยิ่งโกรธเกลียดมึงแล้วมึงยิ่งดีมีเมตตากับเขาได้ คนจะยิ่งเห็นใจมึง จะยิ่งรักใคร่เอ็นดูมึง มึงดูกูดิคนรังเกียจ ยิ่งมีคนรังเกียจกูแล้วกูเมตตาเขา จะยิ่งมีคนเมตตากูมากเท่านั้น ยิ่งมีคนขัดลาภสักการะกูเท่าไหร่ ไอ้สันดานคนตื่นทำเลิกสอนธรรมะแล้วเหรอ มาทำธุรกิจแล้วเหรอ ยิ่งมีคนบูลลี่กูแบบนี้เท่าไหร่ ยิ่งมีคนสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจกูมากเท่านั้น มึงมันดีแต่ขอทานชาวบ้านช่อฉนช่อโกงคนอื่น ฮุบเงินบริจาค ยิ่งมีคนใส่ร้ายป้ายสีกูเท่าไหร่ ยิ่งมีคนส่งเสริมกู เอานู่นมาให้ เอานี่มาให้ เอาผลประโยชน์มาให้ เพราะกูไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด ปล่อยให้เขารับวิบากกรรมของเขาไป กูก็รับวิบากกรรมดี มันก็รับวิบากกรรมชั่ว เพราะกูทำดี กรรมของกูต้องได้ผลดี มันทำชั่วกรรมของมันต้องได้ผลชั่ว เชื่อมั่นในกรรม เชื่อมั่นในบุญ เชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว แล้วมึงจะมีความสุขนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป อนุโมทนาสาธุกับพระทุกคนด้วยจ้ะ สาธุขอบคุณทุกคนนะ วันนี้ขอตัวลาก่อน พรุ่งนี้เจอกัน สิบโมงกินข้าว ช่องคนตื่นธรรมหนึ่ง บ๊ายบาย ลาก่อย